ท่านพี่น้องผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย ขอเน้นย้ำตักเตือนตัวผมและพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ขอให้เรานั้นจงเป็นบุคคลที่มีความยำเกรงมีความตักวาที่แท้จริงณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราก็เน้นย้ำกันในทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์ว่าตักวานั้นคือเสบียงที่ดีที่สุดในวันที่เรานั้นได้กลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในสุเราะห์มัรยัมอายะห์ที่เก้าสิบหกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตซะยัจอะลุฮุมุลลอฮ์ซะยัจอะลุฮุมุรเราะห์มานุวุดดา ซึ่งมีใจความโดยสรุปว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และเขาปฏิบัติสิ่งที่เป็นคุณงามความดีทั้งหลาย อัลลอฮ์ตะอาลานั้นอัลเราะห์มานนั้นจะทรงให้ความรักแก่พวกเขา พี่น้องครับ เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้ความรักกับเขาแล้ว สิ่งที่มันมีความยิ่งใหญ่ และเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรแสวงหาให้ได้ที่เราจะเป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในผู้ที่ถูกคัดเลือกให้เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ตะอาลารัก ซึ่งมีหะดีษบทหนึ่งนะครับอยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมและท่านอิหม่ามอัตติรมิซี ได้เล่าจากอันอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบีฮุรอยเราะห์ได้เล่าว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนัลลอฮะตะอาลาอิซาฮับบะอับดัน แท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเมื่อพระองค์ได้ทรงรักบ่าวคนหนึ่งคนใดแล้ว ดะอาญิบรีลอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะประกาศบอกกับญิบรีลว่าอินนีอุฮิบบุฟุลาน ญิบรีลข้าอัลลอฮ์รักคนคนนั้น อาจจะเป็นคนคนนั้นลูกลูกของใครบุตรของใครก็แล้วแต่ เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาได้ประกาศต่อญิบรีลแล้วท่านญิบรีลได้รับคำสั่งว่าเจ้าจงรักเขา เมื่ออัลลอฮ์สั่งให้ญิบรีลรักชายคนนั้นแล้วรักหญิงคนนั้นแล้ว ท่านญิบรีลก็ได้ไปประกาศแก่ชาวฟ้าอยู่นาดีฟิสสมะ ได้ประกาศแก่ชาวฟ้าว่าอินนัลลอฮะยุฮิบบุฟุลานฟาฮิบบุ แท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นรักบ่าวคนนี้พวกท่านทั้งหลายชาวฟ้าหมายถึงเหล่าบรรดามาเลกะห์พวกท่านจงรักกับเขาเช่นเดียวกัน เมื่อชาวฟ้ารักเขาแล้วพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับซุมมายูดะละฮูอัลกอบูลฟีอะฮลิลอัรฎี เมื่ออัลเลาะห์ตะอาลารักบ่าวคนหนึ่งแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาเรียกยิบรีลมาบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลารักบ่าวคนนี้ ยิบรีลได้รับคำสั่งให้รักบ่าวคนนั้นแล้ว ยิบรีลก็ประกาศกับบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนฟากฟ้าว่าพวกท่านจงรักเขาเช่นเดียวกัน เมื่อคนคนนี้เป็นที่รักแล้วพี่น้องครับความรักของเขาจะถูกลงมายังพื้นแผ่นดิน จะถูกลงมายังพื้นพิภพว่าให้มนุษย์ทั้งหมดบนดุนยานี้แสดงความรักกับชายคนนั้นเช่นเดียวกัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หะดีษบทนี้กำลังจะบอกกับเราว่าความรักที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับบ่าวคนหนึ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่และเป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่ง เราจะสังเกตอย่างไรครับว่าเราใช่หรือไม่ เราเป็นคนหนึ่งคนนั้นหรือไม่ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งยิบรีลให้รักเราสั่งให้บรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหมดรักเราและให้ความรักของเราลงมาบนพื้นแผ่นดินให้ผู้คนทั้งหลายรักเราเช่นเดียวกัน พี่น้องครับ วันนี้มีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดประการให้เราลองสังเกตชีวิตของเรา ให้ลองการให้ลองสังเกตการดำเนินชีวิตของเราว่าเราเป็นผู้ที่อยู่ในเจ็ดข้อนี้หรือไม่ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับถ้าเราเป็นผู้ที่อยู่ในเจ็ดประการนี้ เราก็พอจะมั่นใจว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ชีวิตของเราเดินถูกทางแล้วชีวิตของเรากำลังอยู่ในความสำเร็จแล้ว ชีวิตของเรากำลังก้าวไปสู่โลกอาคิเราะห์อย่างปลอดภัยแล้ว พี่น้องครับประการที่หนึ่งฮุสนุนตัดบีรละฮู คนที่อัลเลาะห์ตะอาลารักพี่น้องทราบไหมครับว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะบริหารชีวิตของเขา อัลเลาะห์ตะอาลาจะเป็นผู้บริหารชีวิตของเขาให้ดำเนินชีวิตอยู่บนดุนยา ให้เขาดำเนินชีวิตในขณะที่จะทำจะคิดจะพูดจะกล่าวจะเดินจะวิ่งจะทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว อัลเลาะห์ตะอาลาจะรักษาให้เขาอยู่ในทางที่ถูกต้อง หรือแม้ในทางตรงกันข้ามพี่น้องครับคนคนหนึ่งอัลเลาะห์ตะอาลารักเขาแล้ว บางทีเขาอาจจะทำความผิดบางทีเขาอาจจะทำสิ่งที่เป็นความเสียหายต่อตนเองต่อคนรอบข้างต่อสังคมหรือแม้แต่สิ่งที่เป็นการทำลายศาสนาของเขาถ้าอัลเลาะห์รักเขา อัลเลาะห์จะปกป้องดูแลเขาให้พ้นจากการหลุดออกจากสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่อคำสั่งของพระองค์พี่น้องครับเราเป็นบุคคลนั้นหรือไม่ถ้าพี่น้องเคยได้ยินหะดีษใช่ไหมครับเป็นหะดีษกุดซีบอกว่าคนคนหนึ่งเมื่อเขาทำสิ่งที่เป็นฟัรดูเนี่ย เท่ากับเขาทำให้อัลลอฮ์รัก แต่เมื่อใดเขาสามารถทำสิ่งที่เป็นซุนนะห์ต่อไปอีก เช่นละหมาดฟัรดูแล้วละหมาดซุนนะห์รอวาติบ บวชรอมฎอนแล้วบวชซิตชวาลหรือแม้แต่บวชสุนัตต่างๆบริจาคแล้วทำซอดากอฮ์อีกทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์ทำสิ่งที่เป็นนาวาฟิลต่างๆมากมาย ในหะดีษบทนี้บอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาก็ประกาศว่าอัลลอฮฺตะอาลารักบ่าวคนนั้น และสิ่งที่สำคัญก็คือในหะดีษบทนี้เป็นความหมายโดยสรุปว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะเป็นเป็นหูเป็นตาเป็นมือเป็นเท้าให้กับเขาในการดำเนินชีวิตนั่นหมายถึงว่าอัลลอฮฺจะเป็นตาให้กับเขามองในสิ่งที่ดีหูเขาฟังสิ่งที่ดีปากของเขาพูดสิ่งที่ดีมือเท้าของเขาทำในสิ่งที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเป็นบุคคลนั้นหรือไม่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ประการที่สองยะรซุกุฮูอัรริฟวัลไลน์ บ่าวคนหนึ่งถ้าอัลลอฮฺตะอาลารักเนี่ยอัลลอฮฺจะให้ริสกีกับเขาอย่างสวยงามให้ริสกีกับเขาอย่างนุ่มนวลนั่นหมายถึงว่าให้พอเหมาะพอสมกับชีวิตของเขา คนบางคนอาจจะร้องทุกข์ว่ายาอัลลอฮ์ฉันจนเหลือเกินยาอัลลอฮ์ชีวิตของฉันไม่ได้มีริสกีมากมาย พี่น้องทราบไหมครับว่าอัลลอฮ์ตะอาลารู้ดีว่าบ่าวคนเนี้ย ถ้ามีเงินเกิน หนึ่งพัน บาทหลุดกรอบศาสนาแน่นอนให้ห้าร้อยพอแล้ว คนคนหนึ่งถ้ามีเงินสักหมื่นหนึ่งอาจจะทำสิ่งที่เป็นมะซียะฮ์อัลลอฮ์จึงจำกัดริสกีว่าเจ้าห้าร้อยพอแล้ว หรือทางตรงกันข้ามพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายคนคนหนึ่งเนี่ย นะครับอาจจะบอกว่ายาอัลลอฮ์ฉันนี่ถูกอัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบเจ็บป่วยให้เป็นนู่นเป็นนี่อัลลอฮ์ตะอาลารู้ว่าถ้าไม่ป่วยเนี่ย ไม่รู้หรอกว่าสุขภาพดีเป็นอย่างไร เมื่อคืนนี้ได้มีโอกาสคุยกับเชคฮาซินท่านบอกว่าโคโรนาที่ผ่านมาเนี่ย เป็นบทเรียนอันสำคัญว่าคนในซาอุดีเองเนี่ยในสมัยก่อนเคยดำรงชีวิตแบบฮุรเรีย อิสระเสรีไปไหนก็ได้จะไปเมืองนั้นเมืองนี้แต่พอโควิดปั๊บทุกคนถูกจำกัดอยู่ในพื้นที่อันแคบๆอยู่ในบ้านกรอบสี่เหลี่ยมรู้เลยว่าวันที่เรามีอิสระเสรีเนี่ยมันมีความสุขมันคือเนียมัตอันมากมายที่ลอยกับเรา วันนี้ก็จึงเป็นบทเรียนว่าเมื่อเราพ้นโควิดมาแล้ว เราดำเนินชีวิตอย่างไร เราขอบคุณกับบทเรียนโควิดที่สอนกับเราว่าวันนี้อัลเลาะห์ตะอาลาให้เรากลับมาแล้วกลับมายังบ้านของพระองค์กลับมาละหมาดที่มัสยิดกลับมาเตรียมตอรเวียกลับมาถือศีลอดกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างมากมายที่เป็นความดีงามพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย น่าเสียดายเหลือเกินบ้านมัสยิด ยามที่มีแขกผู้ยิ่งใหญ่มาเยือนเขามัสยิดเต็มไปด้วยผู้คนแต่วันนี้เมื่อแขกรอมฎอนกลับไปแล้วคนที่รักษามัสยิดคนที่รักษาละหมาดซุบฮีเหลือคนที่เขาถูกจำกัดว่าไม่กี่คนที่คอยรักษามัสยิดเอาไว้วายาซุบิลลาห์ บรรยากาศต่างๆเหล่านั้นหายไปไหนรอมฎอนทุกมัสยิดเต็มไปด้วยคนมาละหมาดแต่ทำไมวันนี้เมื่อรอมฎอนจากไปแล้วเหมือนกับว่ามัสยิด กลายเป็นสิ่งบางพื้นที่มัสยิดถูกปิดลงบางมัสยิดเหลือคนละหมาดฟัรดูแค่ห้าคนบางมัสยิดเหลือคนละหมาดแค่คนเดียวนั่นคือทำหน้าที่อาซานทำหน้าที่เป็นอิหม่ามแล้วก็กลับบ้าน นี่คือความสำเร็จของรอมฎอนที่เราเห็นในสังคมปัจจุบันใช่หรือไม่วายาซุบิลละห์ บทเรียนที่เรากำลังได้รับจากบทเรียนนั่นก็คือว่ายามที่เราเป็นที่รักอัลลอฮ์พี่น้องครับอย่าไปวิตกกังวลอย่าไปตำหนิอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เป็นกอดากอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์รู้ดีว่าเราเนี่ยควรจะต้องดำเนินชีวิตมีริสกีอย่างไรมีสุขภาพแบบไหนได้มีครอบครองอำนาจอย่างไรเราจึงเป็นที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนบางคนพี่น้องครับลองสำรวจตัวครับพี่น้อง วันนี้เรามีรายได้มากขึ้นธุรกิจเรามีขยายหลายสาขาวันนี้เราต้องเดินทางไปติดต่องานมากมายหลายพื้นที่บางคนถึงขั้นเดินทางไปต่างประเทศแต่น่าเสียดายจากชีวิตที่เคยละหมาดมัสยิดชีวิตที่เคยละหมาดญะมาอะห์กลับลดน้อยลงนี่คือความสำเร็จหรือไม่ ชีวิตเราสำเร็จใช่หรือไม่เราตอบกับพี่น้องกับพวกเราทุกๆคนว่าในยามที่เราไม่ได้มีริสกีมากมายเราอ่านกุรอานเราซิกรุลลอฮ์เราอ่านสิ่งที่เป็นเรื่องราวศาสนามากมายแต่วันนี้ธุรกิจเราขยาย ชีวิตดุนยาเรากว้างใหญ่ไพศาลแต่ถ้าอิบาดะห์ของเราลดน้อยลงเราละหมาดน้อยลงเราดุอาน้อยลงนี่คือความสำเร็จของเราใช่หรือไม่ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ประการที่สามถ้าอัลลอฮ์รักเราพี่น้องครับอัลกอบูลฟิลอัรฎ์ วะยุฮิบบุนนัสละฮู สังเกตไม่ยากครับถ้าเราเป็นที่รักของอัลลอฮ์เนี่ยคนก็จะรักเราคนก็จะให้เกียรติเราคนจะชื่นชมเราในทางที่ดีแต่วันหนึ่งวันใดความรักเราถูกดึงออกไปเราจะพบว่าเราจะมีแต่คำวิพากษ์วิจารณ์เราจะมีแต่ความเสียหายเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจของเรานั่นแสดงว่าชีวิตของเราตอนนี้กำลังห่างไกลจากความรักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ประการต่อมาถ้าเราเป็นที่รักของอัลลอฮ์เราเช็คชีวิตเราไม่ยากครับพี่น้องฟิอลุตตออะห์วะตัรกุลมะอาซียะห์เราใช่หรือไม่ทุกวันนี้เราเป็นที่รักของอัลลอฮ์ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการตออัตอย่างมากมายในทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนใช่หรือไม่หรือทุกวันนี้ในชีวิตของเราตั้งแต่ตื่นนอนทำบาปแล้วจบแล้วหลับแล้วทิ้งบาปไว้บนดุนยาอย่างมากมาย พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ เขาไม่ได้กลัวความตายจนกระทั่งท่านอุมัรเคยประกาศว่าใกล้จะเสียชีวิตว่าฉันไม่น่าเกิดมาเลย เป็นไปได้ฉันไม่น่าเกิดมาเลยด้วยความกลัวที่มีต่ออัลซุนูบความผิดบาปที่จะตามติดตัวเข้าไปในการที่ถูกสอบสวนในกุโบร์ในการที่ถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ นี่คือความกลัวบางคนถึงกันว่าอิจฉานกอิจฉากิ่งไม้มันไม่ต้องถูกสอบสวนเขาเหล่านั้นกลัวอะไรกลัวว่าวันกิยามะห์ทุกสิ่งอย่างที่ดำเนินชีวิตบนดุนยาเขาต้องถูกสอบสวนพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายประการที่ห้าสิ่งที่มีความสำคัญจงรู้ไว้ว่าถ้าเราเป็นที่รักชีวิตของเราเตรียมรับบทเรียนอันยิ่งใหญ่อัลอิบติลาอัสซับรุจะมาคู่กัน เมื่อเราเป็นที่รักอัลลอฮ์เราต้องตอบว่าถ้าเราถูกอัลลอฮ์ทดสอบ เราก็เดินตามแนวทางของคนที่อัลลอฮ์รักที่สุดนั่นคือเหล่าบรรดาอัมบียะห์และคนที่อัลลอฮ์รักสุดคือใครคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์โกรธนบีหรือไม่อัลลอฮ์เกลียดนบีหรือเปล่าไม่ใช่แต่ทำไมนบีถูกทดสอบมากที่สุด นั่นคืออัลลอฮ์รักนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาอัมบียะห์อุลุลอาซมีและในหะดีษบอกว่าเราก็จะถูกทดสอบตามอีหม่านของเราเราอีหม่านมากถูกทดสอบมากอีหม่านน้อยถูกทดสอบน้อยเรามีสถานะที่สูงส่งในสังคมเราก็ถูกทดสอบหนักไม่ต่างอะไรกับอีหม่านของเราที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่จงภูมิใจนะครับว่าอัลลอฮฺตะอาลาก็จะส่งอัสซอบรุมาเคียงคู่กับบททดสอบเราก็ต้องอาศัยอัสซอบรุอัสซอบรุอัสซอบรุเท่านั้นที่จะดำเนินชีวิตบนดุนยาอินนัลลอฮะมะอัสซอบิรีนพี่น้องครับ ประการที่หกฮุสนุซัน อินดัลเมาคนที่อัลลอฮ์รักเนี่ยก่อนจะตายเนี่ย อัลลอฮ์จะให้เขามีมุมมองมีทัศนคติที่ดีนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขายังไม่สิ้นหวังเขายังคงปรารถนามีความหวังมีมุมมองที่ดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเขาหวังที่สุดนั่นก็คือหวังว่าช่วงท้ายชีวิตของเขาเขาจะเป็นผู้หนึ่งที่จบชีวิตโดยสุดท้ายประการที่เจ็ดคือฮุสนุลคอติมะห์จบชีวิตอย่างสวยงามพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับฝากพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าวันนี้เราอาจจะได้ความรักมากมายบนสังคมไม่เป็นไรครับไม่ได้ผิดแต่สิ่งที่ห่วงกับพี่น้องว่าวันนี้เราได้คนนั้นคนนี้รักเราอย่างมากมายแต่ย้อนกลับมาดูนั่งอยู่คนเดียวไม่มีอะไรที่เป็นความรักที่มาจากอัลลอฮ์เลย อัลลอฮ์ไม่ได้สอนเราเลยอัลลอฮ์ไม่ได้ให้ริสกีเราอย่างรักให้เราอย่างบางทีให้อย่างขออนุญาตให้เราจนกระทั่งหลุดจากกรอบศาสนานี่คือริสกีที่อัลลอฮ์ไม่ไม่ต้องการให้กับบ่าวพระองค์นั่นแสดงว่าเรากำลังเป็นบุคคลหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้รักเราเป็นบุคคลที่ถูกตอบรับบนพื้นพิภพนี้ใช่หรือไม่กับความรักที่มาจากชาวฟ้าให้ชาวดินตอบรับความรักของเราชีวิตของเราเป็นอย่างไรวันนี้เราตออัตกับอัลลอฮ์เราห่างไกลจากมุสลิมหรือไม่ถ้าเป็นอย่างนี้อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับเราถูกทดสอบและเราอดทนได้อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับก่อนจะตายคนที่ดำเนินชีวิตแบบนี้จงมั่นใจและจงภูมิใจและจงยืนหยัดอัลยากีนกับตัวเองว่าเราจะได้รับฮุสนุซันอินดันเมาก่อนที่เราจะจากชีวิตไปและเราจะจบชีวิตอย่างสวยงามพี่น้องครับฝากดุอาบทหนึ่งว่าอัลลอฮุมมะรซุกนาฮุบบักวะฮุบะมันยัมฟะอุนาฮุบบุฮุอินดักโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดประทานความรักของพระองค์ให้กับเราด้วยเถิดโอ้อัลลอฮ์ถ้าจะให้ริสกีอะไรกับเราริสกีที่เราอยากได้ที่สุดคือริสกีที่เป็นความรักของอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ถ้าใครสักคนหนึ่งจะรักเราใครสักคนหนึ่งจะให้ความรักกับเราขอให้ความรักของเขาเป็นประโยชน์กับเราณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้ความรักของเขาทำลายศาสนาของอัลลอฮ์อย่าให้ความรักของเขาทำลายสุนนะตนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่าให้ความรักของเขาทำลายในสิ่งที่เป็นเส้นทางที่ยิ่งใหญ่นั่นคือสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะ ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إن إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فإن جد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا إسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصفون. وأقيموا الصلاة.